ไปหาหมออุบลมา
บอก
หมอนัดบอก
จ้า พี่น้อง ปกติบ่เคยได้กินเนี่ยบ่กินของจังซี่เด้อ
บ่กิน
อยู่ผู้เดียวบ่ได้กินเด้
บ่ ข้ามเฮ็ดกิน
นอนโดดกันเฮ็ด
บ่มีต้นบ่ฮุงพร้อม
ทั้งที่ตัวเรา
เฮ็ดผู้เดียวก็กินบ่แซ่บ
กินผู้เดียวก็กิน
ป้ามีลูกมีหลานเราก็ต้องไปกินแบบนี้แบบว่าลูกหลานเขากิน นอนโดดกันเฮ็ด
บ่มีต้นบ่ฮุงพร้อม
ทั้งที่ตัวเรา
เฮ็ดผู้เดียวก็กินบ่แซ่บ
กินผู้เดียวก็กิน
ป้ามีลูกมีหลานเราก็ต้องไปกินแบบนี้แบบว่าลูกหลานเขากิน
กินตำบักหุ่งแล้วมีข้าวต้ม มีข้าวต้มล้างปากอีกนะล้างปากอีกนะเบิ่งไปถ้าก็ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ ปกติบ่เคยได้กินเนี่ยบ่กินของจังซี่เด้อ
บ่กิน
อยู่ผู้เดียวบ่ได้กินเด้
บ่ ข้ามเฮ็ดกิน
อร่อยมาก
โอ้ย ขอบคุณมากๆย่อเอาเนาะ
แซ่บ แล้วยิ่งอุ่นอร่อยอร่อยอุ่นแล้วร้อนยิ่งอร่อยเลยเนี่ยอร่อยมาก
โอ้ย ขอบคุณมากๆย่อเอาเนาะ
แซ่บ แล้วยิ่งอุ่นอร่อยอร่อยอุ่นแล้วร้อนยิ่งอร่อยเลยเนี่ย แซ่บ
ไม่แซ่บแล้วนี่มัน
แซ่บนะ
ในถั่ว
แมนลงทุนน่ะ8 อันเศร้ากับบ่แพงเนาะ
แม่ วะ ไปพุ่นกันยานจะย้ายพอไป
บ่ไปแน่นอน
บ่ไปแน่นอนละกี่ข้าง
แต่ยกมาแซ่บเลยเป็นพี่น้องค่ะ
ให้ตัวบ่อน
ไอ้กระแบมเฮ็ด
เฮ็ดดีเนาะ
ไอ้แบมมันเป็นลูกผู้ใดกระแบม
แบบนี้ใจเนาะ
ทั้งหมู่แปดมันใหญ่ว่ามันแซ่บ
หวาน
มีแห้งบ่วะเนี่ยได้กินเผ็ดแหละได้กินหวาน
ข้าวต้มเจ้าได้ละใส่
ครับจับเนาะ
ยกมาเลยสิบ่ให้แซ่บจังได้
ปกติบ่เคยได้กินเนี่ยบ่กินของจังซี่เด้อ
บ่กิน
อยู่ผู้เดียวบ่ได้กินเด้
บ่ ข้ามเฮ็ดกิน
มันก็เลย
แซ่บ
กำลังก็ไอ
ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนนะยายนะ อันนี้ยายยาวกินจะหมดแล้วยายยาวเพิ่งจะทำ
โอ้ยอย่ามาหาใหญ่เลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ชีวิตยายเยา บ้านบ้าน เบิ่งสภาพยายเยากันแล้วกัน
คอย
แต่เขาใบหนุ่มนะเขาไป
อ๋อขอบคุณหลายหลาย ข้าวต้มมาตะวัดบอก
แล้ว ซื้อยายมื้อนั้นหนูก็จะกินจังไดจังบ่ซื้อขนมเทียนแหม
มันแซ่บ
ลืม
เขาเฮ็ดได้ดี
เดี๋ยวเขาเฮ็ดอีกสิซื้อมาให้กินอันยายลิ้นน่ะ
อ่านเดี๋ยวเราเฮ็ดรสชาติ
ยายกินตำบักหุ่งแล้วมีข้าวต้ม มีข้าวต้มล้างปากอีกนะล้างปากอีกนะเบิ่งไปถ้าก็อร่อยมาก
โอ้ย ขอบคุณมากๆย่อเอาเนาะ
แซ่บ แล้วยิ่งอุ่นอร่อยอร่อยอุ่นแล้วร้อนยิ่งอร่อยเลยเนี่ย
กูเสือเขาขายเจ็ดอันหนจัง
อืม
มัน
แต่เขาใบหนุ่มนะเขาขาย
อ๋อขอบคุณหลายหลาย ข้าวต้มมาตะวัดบอก
แล้ว ซื้อ
มันก็เลย
แซ่บ
กำนึงก็ไอ
ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนนะยายนะ อันนี้ยายยาวกินจะหมดแล้วยายยาวเพิ่งจะทำ
โอ้ยอย่ามาหายายเลย
ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ
หน้า
เพราะว่า
เสือในกับบนงอิหยังกับบนง
ว่าเป็นหยังยาย
กินข่อยบ่นงคือกัน
ไม่เป็นไร
บ่อาบ
อันนี้คือยายทำนะเนี่ย ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ
สิซื้อเขา
มาอยู่น้ำเฮาหมู่15มันเฮ็ดแล้วมันส่งมาให้มันเอิ่นขายก็เลยอุดหนุนหลานมัน พอดีเอามาไหวน้ำ อุดหนุน
กูเสือเขาขายเจ็ดอันหนจัง
อืม
มัน
ปกติบ่เคยได้กินเนี่ยบ่กินของจังซี่นะ
บ่กิน
อยู่ผู้เดียวบ่ได้กินเด้
บ่ ข้ามเฮ็ดกิน
นอนโดดกันเฮ็ด
บ่มีต้นบะฮุงพร้อม
ทั้งที่ตัวเรา
เฮ็ดผู้เดียวก็กินบ่แซ่บ
กินผู้เดียวก็กิน
ป้ามีลูกมีหลานเราก็ต้องไปกินแบบนี้แบบว่าลูกหลานเขากิน
อร่อยมาก
โอ้ย ขอบคุณมากๆย่อเอาเนาะ
แซ่บแซ่บ แล้วยิ่งอุ่นอร่อยอร่อยอุ่นแล้วร้อนยิ่งอร่อยเลยเนี่ย
แต่เขาใบหนุ่มนะเขาขาย
อ๋อขอบคุณหลายหลาย ข้าวต้มมาตะวัดบอก
แล้ว ซื้อ ไปหาหมออุบลมา
บอก
หมอนัดบอก
จ้า เนี่ย
มันก็เลย
แซ่บแซ่บ
กำนึงก็ไอ
ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนนะยายนะ อันนี้ยายยาวกินจะหมดแล้วยายยาวเพิ่งจะทำ
โอ้ยอย่ามาหายายเลย
นั่นเป็นสังกะรียาผู้มาที่สุด
ข้าวต้มเจ้าเนี่ย
จ้าหอดบ่อยู่
ซื้อมานี่แซ่บอยู่เด้
หอดบ่ได้อยู่หอดบ่ได้อยู่
คิดแต่บ่ได้กินขนมขนมเทียน
บ่ได้ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ ซื้อยายมื้อนั้นหนูก็จะกินจังไดจังบ่ซื้อขนมเทียนแหม
มันแซ่บ
ลืม
เขาเฮ็ดได้ดี
เดี๋ยวเขาเฮ็ดอีกสิซื้อมาให้กินอันยายลิ้นน่ะ
อันเดี๋ยวเราเฮ็ดตัวกัน
ยายจะมาก่อน อุ่นสองเทื่อ
ว่าแม่นอัน
ข้าวต้ม
ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ แซ่บ
ไม่แซ่บแล้วนี่มัน
แซ่บนะ
ในถั่ว
แมนลงทุนน่ะ8 อันเศร้าก็บ่แพงเนาะ
แม่
สวัสดีพี่น้อง
แม่นบ่ กะทิวน่ะ เจ้ากะทิวอยู่บ้านข้อยกะทิวคือกัน
กินตำบักหุ่ง
บ้านนี้
กินตำบักหุ่งกับผู้เฒ่า
บ่ ไปพุ่นกันย่านแต่ยายบ่ไป
บ่ไปแน่นอน
บ่ไปแน่นอนละกี่ข้าง
แต่ยกมาแสบเลยเป็นพี่น้องค่ะ ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ แซ่บ
ไม่ได้แซ่บแล้วนี่ มัน
แซ่บนะ
ในถั่ว
แม่น ลงทุนน่ะ แปดอัน 20 ก็บ่แพงเนาะ
แม่น
กินตำบักหุ่งแล้วมีข้าวต้ม มีข้าวต้มล้างปากอีกนะ ล้างปากอีกนะ เบิ่งไป ถ้าก็
สิซื้อของ
อร่อยมาก
โอ้ย ขอบคุณมากๆ ย่อเอาเนาะ
แซ่บๆ แล้วยิ่งอุ่นอร่อยอร่อย อุ่นแล้วร้อนยิ่งอร่อยเลยเนี่ย ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ ปกติบ่เคยได้กินเนี่ย บ่กินของจังซี่เด้อ
บ่กิน
อยู่ผู้เดียวบ่ได้กินเด้อ
บ่ ข้าเฮ็ดกิน
มันก็เลย
แซ่บ
กำลังก็ไอ
ตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนนะยายนะ อันนี้ยายยาวกินจะหมดแล้ว ยายยาวเพิ่งจะทำ
โอ้ย อย่ามาหายายเลยนะ
เพราะว่า
เสือในกับบนง อิหยังกับบนง
บ่เป็นหยังยาย
ข่อยก็บ่นุ่งคือกัน
ไม่เป็นไร
บ่อาบ
อันนี้คือยายทำนะเนี่ย
น้ำเป็นสังกะรียาผู้มาที่สุด
ข้าวต้มเจ้าเนี่ย
จ้ะ หอดบ่อยู่
เจ้าซื้อมานี่แซ่บอยู่เด้
หอดบ่ได้อยู่ หอดบ่ได้อยู่
คิดแต่บ่ได้กินขนม ขนมเทียน
บ่ได้ แซ่บๆ พี่น้อง
ยกมาเลย สิบ่ให้แซ่บจังได้
แซ่บ
ไม่ได้แซ่บแล้วนี่ มัน
แซ่บนะ
ในถั่ว
แม่น ลงทุนน่ะ แปดอัน 20 ก็บ่แพงเนาะ
แม่น
ไปหาหมออุบลมา
หมอ หมอนัดบอก
จ้ะ พี่น้อง อร่อยมาก
โอ้ย ขอบคุณมากๆ ย่อเอาเนาะ
แซ่บๆ แล้วยิ่งอุ่นอร่อยอร่อย อุ่นแล้วร้อนยิ่งอร่อยเลยเนี่ย แซ่บ
ไม่ได้แซ่บแล้วนี่ มัน
แซ่บนะ
ในถั่ว
แม่น ลงทุนน่ะ แปดอัน 20 ก็บ่แพงเนาะ
แม่น
มาอยู่นำเฮาหมู่ 15 มันเฮ็ดแล้วมันส่งมาให้ มันเอิ้นขาย ก็เลยอุดหนุนหลานมัน พอดีเอามาไหว้นำ อุดหนุน
วะ ไปพุ่นกันย่านแต่ยายบ่ไป
บ่ไปแน่นอน
บ่ไปแน่นอนละกี่ข้าง
แต่ยกมาแซ่บเลยเป็นพี่น้องค่ะ ปกติบ่เคยได้กินเนี่ย บ่กินของจังซี่เด้อ
บ่กิน
อยู่ผู้เดียวบ่ได้กินเด้อ
บ่ ข้าเฮ็ดกิน
ลิ้นเฮ็ดอีกในเด้อยายลิ้น แซ่บพี่น้อง
ว่าลุงเตียนกับปะเนียนมาหยัง
อ๋อ แซ่บ
ไม่แซ่บแล้วนี่ มัน
แซ่บนะ
ในถั่ว
แม่น ลงทุนน่ะ แปดอัน 20 ก็บ่แพงเนาะ
แม่น
ปกติบ่เคยได้กินเนี่ย บ่กินของจังซี่เด้อ
บ่กิน
อยู่ผู้เดียวบ่ได้กินเด้
บ่ ข้าเฮ็ดกิน
แต่เขาใบหนุ่มนะ เขาขาย
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ข้าวต้มมาตะวัดบ่
แล้ว ซื้อยายมื้อนั้น หนูก็จะคิดจังได๋จังบ่ซื้อขนมเทียนแหม
มันแซ่บ
ลืม
เขาเฮ็ดได้ดี
เดี๋ยวเขาเฮ็ดอีกสิซื้อมาให้กิน อันยายลินน่ะ
อันเดี๋ยวเราเฮ็ดรสชาติ
ยาย อร่อยมาก
โอ้ย ขอบคุณมากๆ ย่อเอาเนาะ
แซ่บๆ แล้วยิ่งอุ่นอร่อยอร่อย อุ่นร้อนๆ